เดินทางมาถึงบรรยากาศของมวยมันในคู่ที่ 3 นะครับ และที่สำคัญยังอยู่ในมวยรอบ CP เงินล้านด้วยครับ ฝ่ายแดงศักดิ์สงคราม ภพธีรแดง 138 แล้วก็ฝ่ายน้ำเงิน 140 ปอนด์เชิญรับฟังประวัติจากคุณออสเคโอครับ
ครับสำหรับผู้ชนะคู่นี้นี่ยังมีโอกาสไปต่อนะครับแต่ว่าถ้าแพ้ตกรอบทันที เดี๋ยวมาดูประวัติของมุมแดงกันก่อนนะครับศักดิ์สงคราม ภพธีรธรรมครับชื่อจริงว่านายชาวลิตหอมแก้วครับ ลูกหลานจากอุบลราช
เชี่ยวสกุลแล้วก็คุณภัยปัญญาลักษณ์มอบกรรมการมือดีเบอร์ต้นๆเบอร์หนึ่งเมืองไทยเลยครับมาร่วมกันทำการตัดสินในมวยมันวันศุกร์ทางช่อง True4U ช่อง 24 ของแล้วก็คู่รองครับ 3D เพชรยินดีอะคาเดมี่ต่างศึกต่างสายกับเจ้าเปรี้ยวปากสจวิชิต8ริ้วและยังมีคู่เอกแฟนๆรอเหลือเกินครับสถานเมืองเล็กหนุ่มพรเทพ ตอนรับการมาเยือนของทีมสจวิชิต8ริ้วอีกครับก็คือเจ้าสลาวุธที่ 6 เมษายน เรียกว่ารายการเปิดหัวด้วยไข่มุกขาวนะครับไข่มุกขาวเพชรยินดีอะคาเดมี่กับเจ้ารถถังจิตเมืองนนท์แล้วก็คู่ที่ 2 โยธิน FA Group กับเก่งกาจปอเป็กโก้ยังมีเพชรมรกตวอสังประภัยครับเจอกับยอดพนมลุงจิตเมืองนนท์เท่านั้นยังไม่พอครับเพชรอู่ทองยอดมวยไทยคนล่าสุดครับเพชรอู่ทองอขวัญเมืองมาเปิดโอกาสให้ยอดมวยไทย3พศเจ้าพันพยัคฆ์จิตเมืองนนท์แก้มือแล้วก็คู่เอกอีกหนึ่งคู่แสงมณีครับแสงมณีกับซุปเปอร์เล็กโอ้โหทั้งวันพุธวันพฤหัสที่ราชดำเนิน
คู่ที่3นะครับศักดิ์สงคราม ภพธีรธรรมนะครับอันนี้ก็นักชกรุ่นพี่เหมือนกันเดินเบียดเดินชนเข้าหาเลยนะครับวันนี้ที่มุมนะครับของศักดิ์สงครามมีพยัคฆ์ผู้พี่นะครับก้องธรณีพยัคฆ์อรุณนะครับมาคุมการชกเองเลยนะครับเรียกว่ามาติวเข้มที่มุมเลย
เพราะว่ามีความสำคัญมากนะครับถ้าแพ้นี่ตกรอบเลยนะครับไม่มีโอกาสแก้ตัวใดๆทั้งสิ้นครับชนะยังมีโอกาสลุ้นไปต่อ นะครับเพราะว่าเงินรางวัลนี่สูงใครก็ต้องเน้นเลยครับเจ้าของแชมป์มวยรอบ CP เงินล้านนี่รับไปเลยครับ 500,000 บาท
โอ้โห 500,000 บาทครับ <laughs> ไม่ใช่เรื่องเล่นๆเลยครับและที่สำคัญถ้าวันชิงชนะเลิศมีการชิงแชมเปี้ยนของเข็มขัด True for You รับไปอีก 70,000 บาทนะครับโอ้จาก True for You มอบให้ 40,000 บาท Toyota K Motor โดยคุณวิเชียรสมภพรุ่งโรจน์มอบให้อีก 10,000 บาทไก่ย่าง 5 ดาว 10,000 บาทแล้วก็อุปกรณ์มวยไฟเตอร์อีก 10,000 บาทรวมเป็น 70,000 บาทสำหรับแชมป์คนเก่งของเข็มขัด True for You ครับ
ครับมาแล้วครับยกนี้นี่มาแล้วครับทางด้านของศักดิ์สงครามเปิดเกมเข้าหาเลยนะครับแต่ว่ารุ่งพิชิตก็ดูแล้วไฟนี้ดูหน้าตาสดชื่นนะครับไม่เหมือนไฟที่ผ่านมาไฟแรกนะครับเพราะว่าไฟแรกนั้นเขาหายไปนานมาได้หายใจแล้วไฟนี้ดูว่าการยืนระยะจะเป็นยังไงนะครับรูปร่างช่วงชกก็ดูว่าได้เปรียบด้วยเอาละครับสนุกแน่ครับคู่นี้
พี่กับน้องครับพี่นี่กางเกงแดงนะครับ33 ปี ส่วนน้องกางเกงน้ำเงิน23 ปีอ่อนกว่า10 ปีเลยครับ แม้แต่ว่าน้ำหนักนี่รุ่นน้องนะครับได้เปรียบอีก2 ปอนด์
ตอนนี้ถ้ารุ่นน้องแม่ไม่เกรงบารมีรุ่นพี่สนุกแน่ครับสนุกแน่ แต่ว่าที่มุมแดงแม่มีพี่ก้องธรณี มายืนคุมเกมอยู่เลยครับอ้าวมาดูหมดยกแรกก่อน
ด้านของรุ่งพิชิตก็ยังไม่รีบร้อนนะครับอาศัยรูปร่างดักเตะดักถีบนะครับแล้วก็วนไปรอบๆเวทีต้องทำให้นายกรุ่นพี่อย่างศักดิ์สงครามนี่เดินเบียดเดินชนชวนทะเลาะไปเรื่อยนะครับอันนี้รุ่นพี่ชวนรุ่นน้องทะเลาะนะครับไม่รู้ใครจะหมดก่อนใครแล้วครับดูให้ดีนะครับคู่นี้
มวยมันวันศุกร์ของเรานี่เปิดเกมเดินชนกันตั้งแต่ยกแรกเลยครับเพราะว่าเงินรางวัลนี่มีล่อใจตลอดโดยเฉพาะโอเค20ครับ 20,000 บาทครับสำหรับผู้ที่เป็นฝ่ายเอาชนะน็อกได้ มีหมัดแย็บด้วยครับช่วงชกได้เปรียบนะครับรุ่งพิชิตสิทธิ์คงเวชหรือชื่อเดิมๆก็คือว่าจอมโหดนะครับจอมโหดสิทธิ์จำลอง
สำหรับการถ่ายทอดสดในวันนี้ครับขอขอบคุณ CP True Move S 4G Plus Toyota Hilux Revo Toyota K Motor ไก่ย่าง 5 ดาว นมสดเมจิ ปุ๋ยตรากระต่าย ปุ๋ยเกตตราเวสโก้ เพชรยินดีอะคาเดมี่คลองสวนภูรีสอร์ทจังหวัดพระนครศรีอยุธยา OK 20 อุปกรณ์มวยไฟเตอร์ JJ มวยไทย อุปกรณ์มวยท็อปคิงบ็อกซิ่งและ Talk of the Town Organizer หาดใหญ่ขอขอบพระคุณครับ
ครับไฟนี้ดูแล้วรุ่นน้องอย่างรุ่งพิชิตนี่ดูชกด้วยความมั่นใจเหลือเกินนะครับ ไม่ได้เกรงอะไรเลยนะครับออกอาวุธนี่ดูเป็นธรรมชาติเหลือเกินแล้วก็ ดูจังหวะเตะจังหวะแทงจังหวะถีบนี่เรียกว่าครบเครื่องหมดเลยวันนี้อาวุธมวยไทยจังหวะฝีมือวงนอกนี่หลากหลายเอาละครับแต่ว่าตอนนี้โดนเจาะยางเข้าไปทำท่ายางจะแตกครับมาเลยครับมาเลยครับจะรอดไม่รอดครับตอนนี้ทางด้านของศักดิ์สงครามเห็นช่องแล้วครับ
เอาโอเค20เตรียมเลยครับโอ้แล้วก็มามีปัญหาแล้วครับช่วงล่างกรรมการนับเลยครับ ร้อยเอกสมบูรณ์นับเลยครับ โอ้ขาซ้ายมีปัญหาครับ แม่วันนี้เกิดอะไรขึ้นครับ 1-2 น็อกไปแล้วนะครับคู่นี้นับยก2รอดไม่รอดครับศักดิ์สงคราม โอ้วันนี้ดุจริงๆครับศักดิ์สงครามเนี่ย
โอ้โหลูกนี้ฮุกขวานะครับเรียบร้อยครับเช็คบินอีกแล้วครับโอเคครับโอเค20นี่แจกอีกแล้วนะครับ 20,000 บาทครับ
โอ้โห วันนี้มวยดุจริงๆครับกรรมการชูมือไปที่ศักดิ์สงครามภพธีรธรรมครับ เป็นฝ่ายชนะเทคนิคน็อกเอาท์ยก2ครับ นับแรกนี่เตะเจาะยาง นับที่2นี่ไม่ได้นับนะครับโดนหมัดหล่นเลยครับ โอ้เจ็บทั้งตัวครับ กล้องก็จับที่ลูกพี่เลยครับ กล้องโทร
เดี๋ยวต้องมาดูกันนะครับไม่แน่เหมือนกันนะครับอาจจะ4คู่รวดก็ได้ครับ
ดูช้าๆก่อนครับ นี่ครับโดนอัปเปอร์คัตครับ โอ้ หล่นเลยครับแต่ว่าก่อนหน้านั้นนี่ครับ งัดเข้ามาครับนี่ครับงัดเข้ามาครับ โอ้ดูจริงๆครับวันนี้